ครับสวัสดีครับผมวันนี้ผมนายปูนะครับนายปูเจ้าเก่านะครับวันนี้ผมมีสาระดีๆอีกหนึ่งเรื่องสำหรับของแต่งนะครับเข้ามาให้กับ ลูกเพจแล้วก็ลูกค้าแล้วก็เพื่อนๆนะครับได้รับรู้แล้วก็ชมกันนะครับวันนี้เป็นวันที่เป็นโอกาสดีนะครับมีรถ2คันเข้ามาพร้อมๆกันนะครับผมในส่วนของที่วันนี้เราจะนำเสนอกันก็คือเป็นเรื่องของอุปกรณ์ตกแต่ง1ตัวไม่ว่าจะเป็นรถหลายๆค่ายเดี๋ยวนี้นะครับในตระกูลรถกระบะก็ดีรถเก๋งก็ดีนะครับก็นิยมที่จะติดที่เราเรียกกันว่าสกู๊ปนะครับสกู๊ปหรือจมูกนะครับซึ่ง บางรุ่นที่มีขนาดเล็กติดแล้วปัญหาเกิดน้อยก็คือพวกรถเก๋งจะไม่ค่อยเกิดเพราะด้วยตัวที่ค่อนข้างเล็กนะครับแต่ส่วนใหญ่ที่จะเกิดก็เกิดกับรถปิกอัพหรือรถกระบะนั่นเองนะครับและโดยเฉพาะ ตอนนี้ขะโจของเราก็คือเจ้า Ford Ranger นะครับที่นิยมติดกันมากคือฝาแรด หรือไม่ก็เป็นฝาม้านะครับซึ่งมีลักษณะเป็นแบบนี้นะครับตัวนี้ นะครับแบบนี้เลยนะครับฝาตัวนี้เนี่ย ดั้งเดิมเนี่ยที่ร้านตกแต่งรถยนต์ทั่วๆไปนะครับหลายๆร้านหลายๆที่หรือแม้กระทั่งลูกค้าเองเนี่ย ติดตั้งนะครับด้วยการ ใช้กาวนะครับเพราะตัวของเขาเองก็จะเป็นกาวรอบตัวนะครับเป็นกาวรอบตัวเพราะฉะนั้นลอกกาวทาน้ำพรามเมอร์ก็แล้วแต่อะไรก็แล้วแต่ในการยึดติดเข้าไปเราก็แค่ติดลงไปบนฝานะครับ พอติดลงไปบนฝาเนี่ยเราก็ทำการยิงซิลิโคนซ้ำนะครับเท่านี้ออกไปก็ถือว่าสวยงามแต่ปัญหาไม่จบเท่านั้นครับเพราะจริงๆแล้วเนี่ยฝาตัวนี้ซึ่งมีน้ำหนักขนาดใหญ่แล้วก็น้ำหนักค่อนข้างมากนะครับพอเวลาเราใช้งานเนี่ยฝากระโปรงจริงของเราด้านล่างเนี่ยมันมีความร้อนสูงนะครับบวกกับแสงแดดที่ลงมาเผาจากด้านบนมีความร้อนมากนะครับก็จะทำให้ทำปฏิกิริยาให้ตัวกาวที่อยู่ด้านในนะครับถ้าโชคดีเป็น 3M แท้ ก็จะยืดหน่อยแต่ถ้าเป็น 3M จีนหรือ 3M ถูกนะครับหรือของปลอมมันก็จะส่งผลให้เจ้ากาวตัวนี้มีประสิทธิภาพในการยึดเกาะที่น้อยลงก็จะทำให้เขาอ้าก็จะมี2สาเหตุนะครับอ้าด้วยตัวเขาเนี่ยมีน้ำหนักมากก็จะแอ่นลงก็จะทำให้ปีกเนี่ยยกขึ้นนะครับ2ก็คือด้านหน้าเนี่ยพอกาวมันยืดลมเวลาวิ่งปะทะเข้าไปนะครับก็จะแซะส่งผลให้เกิดในกรณีที่เรียกว่าฝาบินนะครับซึ่งในคลับต่างๆก็มีการเตือนกันถึงการไม่ใส่นะครับตัวนี้แต่วันนี้เรามีทริคเล็กๆน้อยๆนะครับซึ่งการแต่งรถจริงๆแล้วเนี่ยแต่งตระกูลพวกนี้ในระบบของสากลนะครับอย่างเช่นท่านมีเพื่อนเป็นฝรั่งลองไปถามดูได้หลายๆประเทศนะครับฝรั่งเนี่ยอย่างที่ผมเคยติดให้ฝรั่งนะครับเขาก็แจ้งบอกว่าบ้านเขานี่มีกฎหมายอยู่หนึ่งกฎหมายคุณจะแต่งรถอะไรก็ได้ทั้งนั้นนะเขาไม่ว่าแต่ต้องไปแจ้งขนส่งและที่สำคัญอุปกรณ์ที่คุณใส่และยึดติดเข้าไปเนี่ยจะต้องยึดติดค่อนข้างที่จะแน่นหนาพูดง่ายๆว่ายึดได้ก็ยึดเพราะฉะนั้นเขาไม่เล่นแบบยึดกาวกันครับเขาจะยึดน็อตจริงวันนี้ก็เลยเป็นการโชคดีอย่างหนึ่งก็คือมี1คันที่เกิดปัญหาขึ้นมาแล้วนะครับก็คือฝาบิน ส่วนอีกหนึ่งคันก็เป็นรถใหม่เหมือนกันเป็นป้ายแดงทั้งคู่นะครับกำลังจะติดพอเห็นแบบนี้ก็พูดคุยกันเจ้าของก็เลยตัดสินใจให้ทำการเจาะยึดนะครับแบบเดียวกันแบบนี้เลยครับที่ผมนำเสนอให้ดูก็คือเป็นการเจาะยึดลงไปที่ตัวโครงสร้างฝากระโปรงนะครับหลายท่านบอกว่าถ้าเจาะแบบนี้ฝาก็เสียเหรอจริงๆมันไม่เสียหรอกครับเพราะว่าที่เราเห็นรถแข่งรถซิ่งรถในสนามต่างๆนานาเนี่ยเวลาเขาใช้ความเร็วอ่ะหรือว่าอยู่ใน circuit ในสนามก็ดีอุปกรณ์ทุกอย่างเจาะลงตัวรถหมดนะครับผมก็อยากให้ลูกค้าเน้นและให้ความใส่ใจกับเรื่องอุปกรณ์ตกแต่งสวยงามตรงนี้ด้วยนะครับเพราะถ้าอยากสวยใช้สโลแกนเล็กๆก็ได้ครับเจ็บแต่จบครับนะครับตัวนี้รับรองได้ไม่สร้างปัญหาให้ใครในอนาคตเราออกฝาเราไม่ได้เสียนะครับฝาเราก็ยังมีรูซึ่งเป็นรูที่ใช้แล้วแต่ช่างแต่ละที่นะครับแต่อย่างที่ผมจะใช้ในตัวฮุกนะครับ ยึดติดลงไปซึ่งเวลาอนาคตไม่ใช้เราแค่เปลี่ยนน็อตหรือใส่น็อตแบบนี้ใส่เข้าไปก็สวยงามเหมือนเดิมนะครับตรงนี้ก็ฝากไว้ด้วยนะครับผมซึ่งตัวนี้ก็ให้ดูกันนะครับว่าหลังจากยึดแล้วลักษณะนี้ต่อไปไม่ว่ากาวจะย่นกาวจะอ้ายังไงเนี่ยฝาก็จะไม่บินอีกต่อไปแล้วนะครับผมยังไงก็สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากนะครับ เพื่อนๆทุกท่านด้วยที่จะแต่งรถนะครับที่แต่งไปแล้วก็ดีหรือยังไม่แต่งก็ดีก็ลองศึกษาดูดีๆนะครับถึงขั้นตอนการติดตั้งหรือว่าที่ใช้งานไปแล้วเนี่ยก็ควรที่จะหมั่นตรวจสอบดูแลเขาบ้างเพราะว่าน็อตทุกอย่างนะครับไม่ว่า roll bar กันชนหรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีการเคลื่อนตัวที่เป็นน็อตนะครับโดยเฉพาะน็อตสแตนเลสเนี่ยมันจะค่อนข้างที่จะลื่นเพราะนั้นมีการเคลื่อนตัวขยับตัวมันทุกครั้งที่เราขยับตัวมันจะค่อยๆคลายออกนะครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเราไม่ยึดให้มันแน่นหรือว่าเป็นแค่กาวก็แล้วแต่โดนน้ำโดนฝนเข้าไปบ่อยๆมันก็จะอ้าออกมาเหมือนกันเพราะนั้นหมั่นตรวจสอบดูแลเพื่อความปลอดภัยของเราเองแล้วก็ปลอดภัยต่อทรัพย์สินของคันข้างหลังด้วยนะครับยังไงวันนี้ผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับคลิปหน้ามีสาระดีๆใหม่ผมจะนำมาให้ดูนะครับวันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ